멀리 손짓하는 햇살 속에 푸른 꿈이 나를 비춰 설레게 하는 걸 여전히 날 웃게 하는 걸 난 계속 멈추지 않고서 달려갈 걸 절대 지치지 않고서 달려갈 거야. 저기 달 듯한 빛은 꺼지지 않아. 난 언제나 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 난 청사진 속 길을 찾는 걸. 세상이 말한 답은 틀렸다고. 난 언제나 청사진 속 꿈을 꾸곤 해. 보란 듯 이뤄내고 말 거라고. 나의 내일은 파래 꼭 빛나길 바래. 나의 내일은 파래 꼭 빛나길 바래. 나의 내일은 파래.
สำหรับบทเพลงที่ได้ฟังกันไปคือเพลงช่องซาจินของวง Stray Kids ค่ะ มีหลากหลายประโยคที่ทางศิลปินนำมาเปรียบเทียบ หรือการแทนคำเพื่อให้เพลงมีความหมายที่ลึกซึ้งและไพเราะยิ่งขึ้น จึงอยากนำเสนอส่วนดังกล่าว เพื่อให้ผู้ฟังอย่างเราสามารถเข้าใจและเพลิดเพลินกับเนื้อเพลงนี้มากยิ่งขึ้นเช่นกันค่ะ มีประโยคไหนบ้าง ไปชมกันค่ะ 푸른 꿈 คำว่า 푸르다 เป็นคำคุณศัพท์ที่หมายถึงสีฟ้าอมน้ำเงิน ใช้เชิงเปรียบเทียบหมายถึงอ่อนเยาว์ สดใส เนื้อเพลงท่อนนี้หยิบยกสีสันมาใช้แทนคำในการเรียกสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราเข้าใจกันโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเปรียบเทียบเชิงสัญลักษณ์ โดยเมื่อเรานึกถึงสีฟ้าเราก็จะนึกถึงความสดใส และคำว่า กุ้ม แปลว่าความฝัน ดังนั้น 푸른 꿈 จึงหมายถึงความฝันอันสดใสค่ะ 뜻한 빛 ผิด เป็นคำนามที่มีความหมายว่า แสง เชิงเปรียบเทียบมีความหมายถึง ความหวัง ความเปล่งประกาย ความเป็นเกียรติ หรือชื่อเสียง เนื้อเพลงท่อนนี้อาจเปรียบแสง คือความเปล่งประกาย การมีชื่อเสียง ที่พยายามไขว่คว้าได้มา และจะพยายามต่อไปเพื่อไม่ให้มันหายหรือดับไปค่ะ ช่องซาจิน เป็นคำนามที่หมายถึงพิมพ์เขียว หรือแบบสร้างจำลอง เป็นหนึ่งในเอกสารแบบบ้านหรือตัวอาคาร โดยเนื้อเพลงมีการเปรียบเทียบคำเพื่อแทนความหมายกับสิ่งของ เปรียบเทียบพิมพ์เขียวคือแผนการหรือความฝันที่ได้วาดไว้ เนื้อเพลงดังกล่าวสามารถสื่อได้ถึงการกระทำสิ่งต่างๆ ในสิ่งที่ตนได้วางแผนไว้ค่ะ โพรันตึด มีความหมายตามพจนานุกรมว่า เหมือนกับให้มองดู โดยมีรากศัพท์มาจากคำกริยา โพดะ แปลว่า มอง เห็น ดู มารวมกับคำเชื่อมระหว่างประโยค ตือชี ราวกับ จึงมีความหมายในการตีความว่า อย่างภาคภูมิใจ จนคนที่มองดูอยู่นั้นอิจฉา ดังนั้นเนื้อเพลงนี้สื่อได้ถึงความภาคภูมิใจต่อความสำเร็จจนคนที่เห็นอิจฉาค่ะ 파래 มาจากการผันคำคุณศัพท์ พาราทะ ที่มีความหมายว่า ฟ้า น้ำเงิน เป็นสีที่มีชีวิตชีวา และสว่างเหมือนกับสีของน้ำทะเลลึกหรือสีท้องฟ้าอันสดใส อีกครั้งที่เนื้อเพลงได้มีการใช้สีสันมาแทนคำ โดยการแทนสีฟ้าคือความสว่างสดใสเช่นเดิมค่ะ 나의 내일은 파래 พรุ่งนี้ของผมช่างสว่างสดใส จึงสื่อได้ถึงอนาคตอันสดใสเหมือนสีฟ้านั่นเองค่ะ